เลื่อยไฟฟ้าไร้สาย สิบสอง ใบแดงที่เหมาะกับคุณแม่บ้านและก็ผู้สูงอายุมากๆครับ เพราะว่าความเร็วโซ่อยู่ที่ เจ็ด เมตรต่อวินาที แล้วก็รอบมอเตอร์อยู่ที่ หกพันแปดร้อย รอบต่อนาที คือกำลังดีมาก พร้อมกับบาร์ แปด นิ้วแบบนี้นะครับ เติมน้ำมันเลี้ยงโซ่ได้พอที่จะตัดฟืนท่อนใหญ่ๆได้แบบนี้
แรงเพียง
แต่ไม่แรงกระชากจนเกินไปจนน่ากลัวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงคุณแม่บ้านใช้ได้เอาไปประจำบ้าน เวลาใช้งานนะครับ เอานิ้วโป้งกดปุ่ม safety แล้วค่อยเหนี่ยวไกแบบนี้นะครับ ถ้าใครถนัดตั้งข้างซ้ายก็เอานิ้วโป้งกดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้น้ำมันเลี้ยงโซ่เป็นระบบกึ่งอัตโนมัติ ก็คือเราเติมน้ำมันเลี้ยงโซ่เสร็จ จากนั้นเราใช้แล้วก็ปั๊ม สองสาม ที ตัดไปสัก สี่ห้า ท่อนก็ปั๊มทีนึง ตัดไป สี่ห้า ท่อนปั๊มทีนึงนะครับ ทุกยี่ห้อที่มีเจ้าตาแมวแบบนี้ ทุกคนจะต้องปั๊มน้ำมันออกมาเองนะครับ และตัวนี้ด้วยราคาของเขาและความแรงขนาดเนี้ยผมว่าคุ้มมาก สิบสอง ใบแดง รับประกัน เจ็ด เดือนจาก masaru จัดไปครับทุกคนในตะกร้าเหลืองครับ